พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่วัดบ้านนาอุดมพี่น้อง บุญสังฆทานเพิ่นครับ มาเบิ่งครับ เป็นจังได๋ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง บ่ทันได้ว่าสิแจกซ้ำ เต็มอาญะ มื้อนี้ตำบลโนนสมบูรณ์เนาะครับ นาอุดมครับ พุ้น พุ้นครับ สายบุญล้วนๆ ครับ พุ้น พุ้น บ้านใดครับ บ้านสวนฝ้าย โอ้ โรงทานครับ พุ้น ขนมมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น หลายแฮงครับ บ้านใดครับ บ้านหนองยางครับ โอ้ แม่ม่าน <laughs> ตัวนี้บ้านไหนหน่อยเนาะ
โนนม่วงค่ะ โนนม่วง
เนี่ย โนนม่วงตัวนี้
เบิ่งป้ายนี่ เห็นบ่ ป้ายนี่ ป้าย อ่านเบิ่ง
โอ้ สายจวด สายจวดนาแกเฮา สายบุญ
ครับ ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนก็มายืนเพ้อเว้ออยู่พี่น้อง <laughs> คนหล่อครับ เอาให้ผู้ใหญ่บ้านเฮาเนี่ย เอาให้ผู้ใหญ่บ้านเฮาเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น โรงทานแบบหลายครับ มีฮอดหมอลำเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้มาสัมภาษณ์ของบ้านไหนหน่อยเนาะ <laughs> อยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านเมืองลับแล
โอ้ บ้านเมืองลับแล แม่ฮ้างแม่หม้ายหลายๆ เด้อครับ
ตาย น่ารักกว่าบัดนี้
<laughs> ผู้สาวเคี้ยวหมาก โอ้ บ่แม่น <laughs> โอ้ รางวัล เอา ตัวไหนเบิ่งเอา
เอาเลยจ้า เอาแล้ว
พี่เด้อ พี่ขอเลขนำเพิ่น <laughs> นางเฮ็ดอ้ามซ้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ตีผ้าหญ้าอยู่
เจ้าได้แป้งมาบ่
แป้งอยู่ไส ไปสิพกแป้ง
เอามาทาเอา
เดี๋ยวให้ไปสัมภาษณ์ท่านนายกครับ ท่านนายกกัน ตำบลโนนสมบูรณ์เฮาครับ เป็นจังได๋ครับ งานมื้อนี้ครับ
โอ้ งานมื้อนี้ก็ดีใจหลายครับพี่น้อง พี่น้องมีแต่ผู้มาทำบุญนะครับ ทางเจ้าอาวาสเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่ได้คาดคิดว่าพี่น้องเฮาสิได้ร่วมกันมาทำบุญสังฆทาน โรงทานหลายหลายครับมื้อนี้ โอ้
ถ้าพี่น้องสิมา มาบ้านไหนครับ
อันพี่น้องสิเดินทางมาก็มาแต่ทางไกลก็ถนนเส้น 2171 นะครับเด้อ มาฮอดบ้านนาแกก็เลี้ยว
โอเคนะครับ
มาแต่ทางอำเภอเดชมาฮอดบ้านนาแกก็เลี้ยวขวาครับ เข้ามาบ้านนาอุดมนะครับเด้อ นาอุดมหมู่ 1 ตำบลโนนสมบูรณ์ครับ ครับ ก็จังใดก็ขอบอกพี่น้องเฮานะครับ มาร่วมบุญนำกัน
อวยพรให้อันผู้เพิ่นมานะครับ
ครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้พ่อพี่น้องที่มาร่วมบุญนำกันมื้อนี้นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ได้ ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์เด้อ มาก็มีโชค กลับไปก็มีโชค อย่าลืมถือรางวัลที่ 1 กลับไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันคือเสียงจากนายกเฮานะครับเด้อ สัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับ เอา เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้อง สำบายดี เฮ้ย